วันนี้จะมาทำหมูผัดเคยบ้านใครทำแบบไหนกันมั่ง เริ่มแรกนะก็ต้องเตรียมของก่อนเลยทุกคน หมูใครจะใช้เป็นสามชั้นก็ได้นะ แต่วันนี้จะใช้เป็นหมูเนื้อแดง เครื่องที่จะใช้ก็ตำพริกกระเทียมรากผักชีเตรียมไว้ก่อน เสร็จแล้วก็นำหมูไปคั่ว ใส่น้ำสักนิด อย่าให้หมูติดกระทะ พอเนื้อหมูเริ่มสุกนะ ก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้ทุกคน แล้วก็ผัดให้จนหอม เอากะปิมาละลายน้ำแล้วก็ใส่ลงไปเลย ก็ได้กลิ่นเคยทุกคนเออมันหอมหิวข้าวขึ้นมาทันที ทีนี้ก็ปรุงใส่น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว ผัดให้เข้าเครื่องเลย เสร็จแล้วก็เติมสีสันให้น่ากินสักนิด ใส่หอมซอย ใส่ไคร้แล้วก็ใส่พริกสดสักนิด ปิดท้ายโดยใบมะกรูด ผัดสักสองสามทีแล้วก็เสร็จแล้วนี่ อืมมาตากินข้าวกันทุกคน